สวัสดีค่ะน้องใยไหมค่ะวันนี้น้องใยไหมก็จะมารีวิว ไอติมอ้อตะผุดแบบนี้
ไหน
ไอติมออโตปุสค่ะ
<laughs>
อะไรวะ
เป็นไอศครีมตัวใหม่ของวอนะคะตอนนี้
กับพี่กับตันนั่นเอง
กำลัง ไม่ใช่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากเลยเป็นไอติมอะไรนะเดี๋ยวไม่อ่านชื่อ
อ้อตะผุดอืม
ออโตพุท
นั่น
ออโตปุส
อ๋อ
ออโตปุสจะเป็นแบบนี้นะคะ
มา อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออมันละลายหมดแล้วมั้งแม่เหมือนเหมือนมันละลายเลยอะลูกใช่ไหม ใช่ไหม
ไปแกะก่อน
คืออย่างนี้จริงๆอะตอนแรกน่ะแม่ว่าจะให้หนูสองคนน่ะมาแข่งกันกินแต่แม่เปลี่ยนละ ให้มันลอกดีกว่าลูกเพราะว่ามันจะต้องลอกใช่ไหมมาแข่งกันลอก
แข่งแข่งกันกินอ่ะพี่ตาจะกินหมดก่อนเพราะว่ากัดสองคำก็หมดแล้ว
ใช่
ว่า
เราจะมาแข่งกันลอกว่าใครจะลอกลอกได้สวยกว่ากันเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคไหม
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเดี๋ยว
อ่ะเรามาแกะดูข้างในมันเป็นยังไงกัน
เอ้ย
เนี่ยมาให้แม่อันนึงมาให้แม่อันนึง
สงสารอ่ะยังไม่ละลายค่ะ
หนู
ไม่ละลายก็ไม่เหลือนะครับ อืม
เดี๋ยว
ไม่ละลายก็ไม่เหลือ
มันแปลว่าอะไรวะแม่
เด้ อ
มันแปลว่าอะไรไม่ละลายก็ไม่เหลือ
ไม่ว่าละลายไง
นี่ไง
คงไม่เป็นไร
แกะมาแล้ว เอา
ละลายนะ
อนุขยับไปลูกขยับไปนะคะแกะออกมาแล้วจะได้แบบนี้เป็นสีฟ้าข้างในเป็นสีชมพู
เชียร์ก่อนเชียร์ก่อน
แล้วตัวข้างในจะเป็นช็อกโกแลตข้างในมั้งแล้วคราวนี้เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันลอกนะคะ
ทำไม เชียร์ เอ้ยเอาเอาเอาหลอดดีกว่าค่ะ
อ่ะแต่ละคนมีวิธียังไงอ่ะพี่กัปตันบอกก่อนพี่กัปตันจะลอกยังไง เนี่ย
ใช้หลอดใช้หลอดค่ะ
ตัวเนี้ย
ฟันนี่แหละ
อ่ะน้องยายไหมจะใช้หลอดในการ แกะไอ้ตัว
อ๋อตะปุด
ไอ้เนี่ย แกะไอ้ตัวเนี่ยค่ะออกมา น้องยายไหมจะใช้หลอดนะคะพี่กัปตันจะใช้ปาก
นี่นี่รู้รู้ ที่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฟัน ก็ใช้นี่
อ้าวดูหน้าใครจะออกมาสวยกว่ากัน
นี่
งานนะแน่น้องยายไหมมาดูใกล้ๆสิ
นี่ออตะพุส ต้องหาของออก
นี่ของน้องยายไหมลอกแล้วนะคะหนึ่งอันอ่ะขยับไปลูก
อ๋อ ตะพุส อ๋อตะพุสใช่ไหมเนี่ย ต้อง เอาเนี้ยเนี่ยหลอด ในการเอาหลอด ตรง
นี่นะคะ ดูน้องยายไหมเขาทำ
เดี๋ยวต่อเนี่ยกันเอ้ย โอ้ ได้แล้วสองอัน
น้องยายไหมก็ใช้หลอดนะคะใช้หลอด ดึงดึงดึงในช่วงด้านข้างออก ใช้ปลายหลอดแหลมๆนะนะเก่งมาก
เย่
<laughs> พี่กัปตันยังไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวละ
นี่ได้แล้ว
เดี๋ยวละ
อ่ะตาพี่กัปตัน
กินละ อืม
อ่ะเรามาดูพี่กัปตันทำนะคะว่าเป็นยังไง
โอ้มันเป็นเยลลี่ค่ะ
กัปตันทำได้ไหม
นานแล้ว
อ่าลอกออกแล้ว
ก็ต้องกรีดกรีดกรีดก่อนค่ะ มันเป็นเยลลี่ค่ะเจ้าตัวนี้นี่
เอาหนูจะบังแม่จะดูพี่กัปตันลอกลูก
หนูหลอกสวยกว่า ทำไมแม่ ข้างในก็จะเป็น ช็อกโกแลตนะคะ
อ้าวลอกกันเสร็จหมดแล้ว
เด็กๆเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยหนูเคยยังไม่
ไหนลองสิ นี่เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ
ไม่ได้ทำอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
แม่จะหนูทำให้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นี่ได้แล้วช่วยบอกยายด้วย
นี่ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
นี่แม่ก็ลอกได้เหมือนกัน
ทำไม
อ่ะงั้นเอาของหนูมาให้แม่กิน เดี๋ยวจะลองชิมว่าเป็นไง
เป็นเยลลี่
อืม ตัวข้างนอกอ่ะมันจะเป็นเยลลี่ เขาจะใส่เยลลี่เอาไว้ค่ะ แล้วตัวข้างในมันจะเป็นสตรอเบอรี่
ไม่ใช่
แล้วจะมีมันจะมีข้างในอีกชั้นหนึ่งคือเป็นตัวช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ตัวช็อกโกแลตช็อกโกแลตมันก็เหมือนกันกับที่เป็น หมึกมันอะเนาะสีดำๆหมึกมัน
อืม มันเป็นน้ำน้ำ
อืม
เหมือนนมคน
เอ้ย เด็กๆต้องกินทีละชั้น
อืม อะไรหกเงา
ของแอร์หลอกไปสวยเลย
ละลายนี่
อ๋อ อืมอืม นี่นะคะ ข้างในมันจะเป็น ช็อกโกแลตเป็นน้ำน้ำแบบนี้เลยอ่ะ
แล้วนมข้นนะ
อืม
ลาวาน
เหมือนให้ ให้เหมือนหมึกอะค่ะเป็นเป็นหมึกของปลาหมึกใช่ใช่
นี่ ของหนูมีเยอะกว่า
อืม
เท่ากันเลย
เพราะหนูว่า เจ้าตัวเนี้ยมันจะแข็งหนูเคยกินรอบนึงแล้วมันไม่ละลายมันแข็ง
อืมอืม
<laughs> ตกเหมือนหนูเลย
อืมอร่อยอร่อย
หนูอยากกิน อืม
น้องๆไปหาซื้อได้นะคะที่
อืมไม่หรอก
ที่วอลนะคะของวอล
ที่เซเว่นก็มีนะคะ
ขยับไป
ที่เซเว่นก็มีนะคะเนี่ย
ใช่
นี่
แค่สิบบาทเอง อร่อยด้วย
ผมตามใจ
มีสามรสชาติ
อืม
ไม่หรอกแล้วช็อกโกแลตไม่หรอก
ยังมีช็อกโกแลต
อืม หมดแล้ว อร่อยอร่อย
เขาไม่ได้มารีวิวเขาไม่ได้มาแข่งกันกิน
ไม่ได้แข่งกันกินเนี่ย
พี่ตั้งรู้ว่าแข่งกันกิน
อืม
ตอนนั้นนะพี่ตั้งพูดว่าแข่งกันกินเด็ก จริงๆ
เดี๋ยววันอังคารพี่กับตังก็ไปเข้าค่ายแล้วลูก เข้าค่ายลูกเสือ
รถฟังก็ไป
แล้วหนูจะไปดูไหมเดี๋ยวพี่ตังจะมีเล่นรอบกองไฟด้วยตอนเย็น ไปดูไหมคะแม่จะพาไปดู ไปดูไหม
ถ่ายคลิปด้วย
ถ่ายคลิปด้วยแล้วหนูจะไม่หนาวเหรอโอ้ยตกเลยนะแล้วหนูจะไม่หนาวเหรอลูก หนาวต้องใส่เสื้อแขนยาวไปหนาวแล้วเนาะ ตอนนี้อากาศเย็นละ พอค่ำๆแล้วอากาศเริ่มเย็นละ เอากินดีๆค่ะกินดีๆกินดีๆกินดีๆอย่าไปนอนกินแบบนั้นลูกวายเป็นงูแล้วมั้งนอนกินอ่ะ
หายมือละ อ๊อ
อืม
อร่อย
แต่อร่อยดีแม่ว่าอร่อยดีแค่สิบบาท หาซื้อได้นะคะ
อันนี้เป็น
ที่ของวอลทั่วไปมีทุกเซเว่นแหละแล้วก็ตามร้านค้า
แล้วก็มี ที่ห้างด้วยนะคะ
ที่ไหนก็มีลูกที่เขามีตู้ไอติมวอลค่ะ
ขี่รถไอติม
อ่ารถไอติมก็มีตามร้านร้านค้าทั่วไปก็มีลูกที่เขามีตู้ไอติมอะค่ะ อีกตัวนึงก็อร่อยเหมือนกันเนาะไอ อ่า
พี่แตงเคยกินแล้วไปเลยมีรสวานิลาด้วยค่ะ
อืม
ลาวานะ
ไอ้นั่นก็อร่อยเนาะลูกไอ้ ปลาเนี่ยเนาะปลาดอลลี่เนาะ เออปลาดอลลี่ก็อร่อย
มันเป็นวานิลา
ใช่
อันนี้ก็เป็นรสวานิลา
อ่ะอิ่มหรือยังแล้วเราจะได้ปิดคลิปแม่หิวบะหมี่แล้วเราซื้อบะหมี่มาเดี๋ยวเราไปกินบะหมี่กัน
แล้วก็
เย่บะหมี่
อ่ะหนูกินเร็วๆแม่หิวแล้วแม่หิวข้าว
เฮ้ยพี่แตงอะไรอย่าลืม
ไม่เอาไม่เอา แม่บอกว่าต้องกินให้หมดปาก
ก็กินแบบปากแล้วเมื่อกี้อ่ะ
อ่ะกินหมดปากแล้วก็พูดดีๆสิคะหนูก็นั่งดีๆสิลูกหนูจะไปนอนทำไมอ่ะไม่เห็นน่ารักเลยอ่ะ
แต่ แม่ไม่ชอบหนังไทย
อ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆขยับเข้ามาใกล้ๆพี่กัปตัน
อย่าลืมกดติดตามน้องยายไหมที่เพจนี้ด้วยนะคะ
ที่ช่องอะไร
ที่ช่องน้องยายไหมที่สนุกค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้น้องเยไหมด้วยนะคะ
หวาน
เป็นกำลังใจให้น้องเยไหมทำคลิปต่อไปเนาะ
หวานนะ หวานนะ
วันนี้เราจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกินบะหมี่กันเนาะ
ฝั่งพี่ตัน
<laughs> บ๊ายบา
คนเป็น
ย บ๊ายบาย
คนเป็นพี่คนเป็นพี่น้องกัน
เอาคนเป็นพี่น้องกัน จะต้องรักกันใช่ไหมคะ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
รัก